แฟนเรา แฟนเราทักมาแล้ว แต่จะหายไปอีกไหมนะ เอ้ย นี่รัก รักเลย lover แฟนเรารักเรามากวันนี้ รักเหลือเกิน แต่ใบต่อมาคือ ปักหัวใจ เธอมันแบบ มันไม่มีตรงกลาง อีตาคนเนี้ย คือมันแบบไปสุดนี้หรือสุดนู้น อ่ะ ต้องเลือกว่าจะเชียงใหม่หรือภูเก็ต อย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรที่แบบว่าตรงกลางเสมอต้นเสมอปลายนะคะ นางก็จะเข้าเข้าออกออกงงงๆแบบนี้แหละค่ะ เนี่ย เรียกว่าฉันพูดเลย เขาอะพิจารณามาดีแล้ว ว่าต้องคุย ถ้าไม่คุยมันจะยิ่งยุ่งยากวุ่นวาย ก็คือคุยธุรกิจ เป็นคุยธุรกิจยิ้มธุรกิจ มิตรภาพแบบธุรกิจนะคะ เดี๋ยวหายไหมเดี๋ยวคือมามาหายหายเรื่อยๆค่ะ เป็นคนที่แปลกอะแต่ว่าวันนี้เขารักเรานะ รักมาก lover ขึ้นเลย ใบแรกเลยด้วย รักเลยเธอ อืม แต่พอเรารู้สึกว่าเขาเริ่มมาคุยมาทำดี เราเครียดอีก เขาไม่คุยก็เครียด เขาพูดไม่ดีก็เครียด เขาพูดดีก็เครียด เครียดไปหมดอ่ะเธอ